สำหรับวิธีการ ลงเวลาเข้าและเวลาออกการปฏิบัติงาน ในระบบ rms นะครับ สำหรับโทรศัพท์มือถือ ในที่นี้สำหรับ แอปพลิเคชัน My rms จะไม่สามารถใช้งานได้นะครับ เราจะไม่ใช้ตัวนี้นะครับ ถ้า ดาวน์โหลดมาแล้วก็อาจจะลบทิ้งได้เลย เพราะว่า เราไม่ได้เสียค่าบริการต่อนะครับ ก่อนอื่นเลยให้เราเข้าระบบ rms ด้วยเบราว์เซอร์ที่เรามีอยู่ใน อุปกรณ์มือถือนะครับ อย่างของผมเนี่ย มี แอปพลิเคชัน Google Chrome อยู่ ให้เราไปถ้าทุกคนมีก็ให้เข้าไปที่ Google Chrome ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วให้เราพิมพ์ ชื่อ Domain Name สำหรับระบบ rms นะครับ ในที่นี้เราก็พิมพ์ นะครับ rms นะครับจุด cice.ac.th นะครับ เสร็จแล้วกดตกลง ระบบก็จะขึ้นหน้าเมนูนี้ขึ้นมานะครับ ให้เราใส่ลงชื่อเข้าใช้งานแล้วก็รหัสผ่านให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ ผมแนะนำอีกนิดนึงนะครับ ในการลงเวลาปฏิบัติงาน สำหรับมือถือจะต้องอยู่ภายในพิกัดวิทยาลัยนะครับ ถึงจะสามารถลงเวลาได้ นะครับ ถ้าลงอยู่ที่อื่น ระบบก็จะแจ้งเตือน ว่าไม่สามารถลงได้เพราะเลยพิกัดนะครับ ในที่นี้เราก็ใส่ข้อมูลไป เดี๋ยวผมก็จะใส่ ข้อมูลจำลองไป ทำการลงชื่อเข้าใช้งานให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เนื่องจากของผมใช้ username จำลอง เขาก็เลยตั้ง ก็เลยเด้ง pop up ให้เรา ตั้งค่า รหัสผ่านใหม่ พอเราเข้าสู่หน้าโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรา กดไปที่ขีด3ขีดด้านบนนะครับ ที่เป็นสัญลักษณ์เมนูนะครับ ด้านบน เสร็จแล้วให้เราเลือกเมนูระบบบุคลากร เป็นเมนูด้านบนสุดซ้ายมือนะครับ กดไปที่ระบบบุคลากร จากนั้นให้เราเลื่อน เมนูขึ้นไปนะครับ หา เมนูที่ชื่อว่าลงชื่อและตรวจสอบข้อมูลปฏิบัติงาน แล้วก็กดเข้าไป นะครับ จากนั้นให้เราเลื่อนขึ้นนะครับ ก็จะพบ ระบบลงชื่อและตรวจสอบข้อมูลปฏิบัติงาน ให้เรากดเข้าไปที่เปิดระบบลงชื่อปฏิบัติงานผ่านหน้าเว็บนะครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้ง ก็จะแสดงหน้านี้มานะครับ หน้านี้เราไม่ต้องไป เลือกตั้งค่าอะไร เพราะเป็นค่า default ที่แอดมินตั้งค่าไว้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็ปล่อยไปตามนี้เลย ให้เรากดตกลง นะครับกดตกลงหนึ่งครั้ง ก็จะมาพบหน้านี้ ทีนี้มาสู่หน้านี้เนี่ย เราต้องดูมือถือเราก่อน ว่าแสดงพิกัดหรือยังอย่างผมเนี่ยขึ้นว่าไม่พบพิกัดของท่านนะครับ แต่ยังไม่สามารถลงได้นะครับ มันก็จะไม่ยอมให้ลงอยู่แล้ว นะครับอ่ะเดี๋ยว ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวมันจะมี อีกช่วงหนึ่งที่เอาไว้ตั้งค่าสำหรับมือถือเครื่องไหนที่ไม่เด้ง pop-up ขึ้นมาให้กด ยืนยันแชร์ตำแหน่งของตัวเองนะครับ อันนี้ผมเอาไว้ท้ายๆอ่ะ หลังจากนั้นถ้า เราเข้ามาหน้านี้เสร็จแล้วให้เราเข้าไปเปิด ตัว GPS ของเครื่องนะครับ แชร์ตำแหน่งสำหรับมือถือนะครับ ผมก็กดเข้าไปที่ตำแหน่ง แล้วก็ ปิดไป นะครับ ในที่นี้เราอาจจะกด refresh อีกครั้งหนึ่งเพื่อทดสอบว่า พิกัดของเรา ขึ้นหรือยังนะครับ ตัวนี้มันจะไม่ขึ้น ให้กด refresh นะครับ ให้กด refresh refresh หนึ่งครั้งก็จะเด้ง pop up ให้เรากดอนุญาตเข้าชมเว็บไซต์นะครับ ต้องกดอนุญาตนะครับ ถ้าไม่กดอนุญาต พิกัดมันจะไม่แสดงนะครับ ในที่นี้ผมยังไม่ได้กด refresh แต่รอสักพักหนึ่งมันก็เด้งขึ้นมานะครับ อันนี้ถ้าไม่เด้งก็ให้กด refresh นะครับเราก็กดยอมรับไป รอสักครู่นะครับอ่ะ ตัวนี้พิกัดขึ้นแล้วครับ พิกัดขึ้นเรียบร้อย ก็ให้ติ๊กยืนยันข้อมูลก่อน นะครับ เสร็จแล้วก็ให้เราพิมพ์ user ชื่อผู้ใช้งานนะครับ เข้าไปที่ช่อง ที่สแกนนะครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็ใส่ user ของเราไป ส่วนใหญ่ user ของเราจะเป็นเลขบัตรประชาชนนะครับ อย่างผมก็ใส่ ผมยกตัวอย่างบัตรประชาชนของผมเข้าไป เสร็จแล้วกดตกลงได้เลยนะครับ เขาก็จะถามนะครับ แล้วเราก็กดตกลง อันนี้ของผม รหัสบัตรมันน่าจะ ไม่ถูกต้องนะฮะ น่าจะใส่ไม่ครบเดี๋ยวใส่อีกรอบหนึ่ง อันนี้ผมใส่ครบละนะครับ มีชื่อมีอะไร เข้าเวลา 17 นาฬิกาก็จะโชว์ เวลาที่เรา ลงชื่อเข้าใช้งานนะครับ ไม่ใช่ลงชื่อเข้าใช้งานครับ ลงเวลาปฏิบัติงานครับ เวลาเราจะลงเวลาปฏิบัติงานนะครับ ให้เราใส่ รหัสบัตรประชาชนหรือ user ชื่อ user ของเราเข้าไปที่เดิมครับ แล้วก็กดตกลงเหมือนเดิมครับ ก็จะล็อกเอาท์ออกให้นะครับ ในหน้านี้ถ้าเราทำการ ลงเวลาเรียบร้อยแล้ว ให้เรา กด เมนู Browse ที่แท็บ Browser นะครับ กดว่าแบบนี้ นะครับ ก็จะเห็นหน้าเดิมอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ตัวนี้หน้านี้ให้เรากดกากบาทปิดไปได้เลยครับ เสร็จแล้วเราก็ไปดึงหน้า ระบบ rms ที่เราล็อกอินเข้าไว้ กดดึงขึ้นมา เดี๋ยวจะไปดู เมนูที่ เราลงเวลานะครับ ให้เรากดไปที่รูปบ้านนะครับ รูป home นะรูปบ้านหรือรูป home หนึ่งครั้ง นะครับ ก็จะไปสู่หน้าแรก เราก็จะเห็นเวลาที่เรา ลงเวลาปฏิบัติงานมาอันแรก นะครับ เวลามาทำงานนะครับ 17.19 น.นะครับ สี ม่วงนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสีเขียว เวลาออกจากสถานศึกษานะครับ เราสามารถคลิกเข้าไปทั้งสองเมนูนี้ได้เพื่อที่จะเข้าไปดู เวลาที่เรา เข้าและออกในแต่ละวันนะครับ กดย้อนกลับ อันนี้เวลาเข้า เมื่อกี้เวลาออก อันนี้ผมวันทดสอบวันที่ 7 ยังไม่ได้ออกนะครับ ในนี้ที่ผมจะ ทดสอบการออกไม่ได้ เพราะว่า ต้องให้ครบเวลาก่อนนะครับ default ไว้ 30 นาที ถ้าเราจะลงเวลาออกก็ไปที่เดิมครับ ไปที่บุคลากรที่เดิมเลย แล้วก็ลงเวลา แล้วเราก็ไปที่สแกนลงปฏิบัติหน้าที่ทำเหมือนเดิมครับ ทำเหมือนเดิมนะครับ เช็คเรื่องพิกัดก่อนให้มันแสดงก่อนนะครับ แล้วก็ลง ใส่ชื่อหรือ user ของเราเข้าไป หรือเลขบัตรประชาชนของเราเข้าไปนะครับอย่าลืม กดยืนยันข้อมูลด้วยแล้วกดตกลง นะครับ เราลงเวลาครั้งที่ 2 ก็จะกลายเป็นลงเวลาออกปฏิบัติหน้าที่นะครับ อาจจะทำการตรวจสอบ ไปที่หน้าแรกอีกครั้งหนึ่ง ในกรณีที่เราลงเวลาออกแล้ว เราก็กดไปที่หน้าแรก นะครับ หรือ Home นะครับ เราก็จะเห็นเวลาออกของเรา ในที่นี้ผมไม่ได้ใส่เพราะว่าเวลายังไม่ถึงยังไม่เลย 30 นาที นะครับ มันก็จะแสดงถ้าเราออกแล้วจะแสดงในปุ่มสีเขียวตรงนี้ นะครับ วิธีการก็มีเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวมีอีกคลิปหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการตั้งค่า เปิดตำแหน่งของตัวเบราว์เซอร์ของโทรศัพท์มือถือในกรณีที่ ไม่เด้ง pop-up ขึ้นมาให้เรากดอนุญาตนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ หลังจากที่เราทำการลงเวลาปฏิบัติงานแล้วก็ลงเวลาออกปฏิบัติงานนะครับ เราสามารถเข้ามาตรวจสอบ เวลา เข้าและเวลาออก นะครับ ได้ที่ เมนูด้านหน้านะครับ หรือกดปุ่มไปที่ Home รูปบ้านนะครับ หน้าแรก นะครับ เราสามารถกดเข้าไปที่ เมนูสีเขียวแล้วก็สีม่วงได้เลยนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปดู ข้อมูลในแต่ละเดือนนะครับ ที่เราลงเวลา เข้าและออก อันนี้คือผมกดเข้ามาทาง เมนูสีม่วง แล้วก็เมนูสีเขียว ก็มาที่เดิมครับ สามารถกดเข้าดูได้ อีกเมนูหนึ่งไปที่ขีด3ขีดนะครับ ด้านบนนะครับ เพื่อให้ขยายเมนู ระบบ rms ขึ้นมา ไปที่ระบบบุคลากรที่เดิมครับ ด้านบนสุด คลิกเข้าไปครับ จากนั้นเราก็เลื่อน ขึ้นไป เข้าไปที่เมนูลงชื่อและตรวจสอบข้อมูลปฏิบัติงานนะครับ กดเข้าไป ที่เดิมครับ เลื่อนขึ้น นะครับ ในที่นี้ด้านล่างสุด เขาจะให้เรากรอกวันที่และระบุเวลานี้ ตรงนี้เราสามารถกรอกและระบุได้นะครับ ถ้าเราไม่กรอกมันก็จะแสดงเป็น ข้อมูลปัจจุบันนะครับ เราก็กดไปที่เรียกดูข้อมูล นะครับ คลิกปุ่มสีเขียวเรียกดูข้อมูล กด1ครั้ง เขาก็จะแสดง ช่วงวันที่ในเดือนนั้นๆครับณ ปัจจุบันที่เราอยู่ นะครับ ก็จะมี ข้อมูลชื่อนามสกุลแล้วก็ เวลาเข้าและเวลาออกนะครับ เราสามารถมาเช็คดูตรงนี้ได้ นี่ครับ ต่อไปมาดูวิธีการ ตั้งค่าแชร์ตำแหน่งมือถือนะครับ ในกรณีที่ มือถือบางเครื่อง ไม่ได้เปิดอนุญาตไว้นะครับ อย่างเช่นมือถือของผมนี่ใช้เป็นแอปพลิเคชัน Google Chrome นะครับ ก็ไปที่ Google Chrome นะครับ เป็นไปได้ให้เราลงชื่อเข้าใช้งาน ที่เบราว์เซอร์ Google Chrome ก่อนนะครับ ในที่นี้ผมลงชื่อเข้าใช้งาน Gmail แล้วเรียบร้อย ทำการเปิด หน้าใหม่ก็ได้ครับหน้าใหม่ขึ้นมา เสร็จแล้วก็ไปทางด้านขวามือด้านบนสุดนะครับ ไปตั้งค่ากดปุ่ม 3 จุด ไอคอน 3 จุดตรงนี้ครับ จากนั้นให้ไปที่การตั้งค่า เราก็จะพบ หน้าโปรไฟล์ของเราสำหรับ Google Chrome นะครับ จากนั้นให้เราเลื่อนขึ้นไปข้างบน เลือกเมนู การตั้งค่าเว็บไซต์นะครับ กดเข้าไป เราก็จะพบหน้านี้นะครับ การตั้งค่าเว็บไซต์ ก็จะมีเรื่องของอนุญาตคุกกี้อะไรต่างๆนานา เราดูเมนูด้านบนสุดครับที่เป็นสัญลักษณ์ GPS นะครับ หรือตำแหน่งนะครับ คลิกเข้าไปที่เมนูแรกเลย ตำแหน่ง นะครับ ตรงนี้ผมเลือกที่จะ เปิดแล้วก็ขยายคำขอทั้งหมด นะครับ อันนี้เลือกไว้อยู่แล้วนะครับ จากนั้นมาดูการเข้าถึง อุปกรณ์นะครับ ถ้าถูกปิดอยู่มันจะไม่แสดง pop-up ให้เรายืนยันก็จะไม่แสดงพิกัดด้วย ดังนั้นเราต้องเข้าไปอนุญาตก่อน ตอนนี้เราทำการ กดอนุญาตตำแหน่งเรียบร้อยแล้วนะครับ จากเมนูแชร์ตำแหน่งด้านบนสุดนะครับ กดเข้าไปดูอีกรอบหนึ่ง ในที่นี้ผมกดเปิดแล้วก็กดขยาย คำขอทั้งหมดนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ตัวนี้ก็ตั้งค่าเสร็จก็จัดการเข้าระบบ rms แล้วทดสอบดูว่า Pop-up ยืนยัน การ แชร์ตำแหน่งขึ้นหรือยังนะครับ